สุกแล้วปิดไฟเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แอมเข้าครัวอีกแล้วนะคะ เมนูที่แม่แอมจะทำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือหมี่กระเฉดนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะเป็นกระเฉดผักกระเฉดนะคะ ที่ไปซื้อมาจากตลาดนะ ได้มาเป็นกำๆนะคะ แล้วก็มาเด็ดเองนะคะ นี่ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ยี่สิบบาทนะ ต่อมาก็จะเป็นเส้นหมี่นะคะ อันนี้ก็แช่น้ำเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะใส่เป็นกุ้งนะคะวันนี้กุ้งจะไม่ค่อยตัวใหญ่มาก เพราะว่าแม่แอมใช้กุ้งที่ซื้อมาจากท็อปนะคะ เป็นกุ้งขาวที่เขาฟรีซเอาไว้นะ ขี้เกียจมาแกะเองค่ะ แล้วก็พริกกับกระเทียมนะคะ อันนี้ก็ตำไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะใส่ให้มัน มันต้องรสจัดๆหน่อยอะค่ะ อันนี้ก็เลยตำไปเยอะนิดนึงเนาะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะใส่แค่พวกเอ่อซอสหอยนางรม น้ำปลา ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ เรามาเริ่มลงมือผัดกันเลยนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เราให้น้ำมันเดือดอีกนิดนึงนะคะ ยังไม่ต้องใช้ไฟแรงมากก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราผัดเอ่อพริกกับกระเทียมลงไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะไหม้นะผัดพริกกับกระเทียมให้มีกลิ่นหอมก่อนนะคะกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ ผัดกุ้งให้สุกก่อนนะคะ นี่ค่ะ หอมมากเลยนะคะ พอกุ้งเริ่มใกล้สุกนะคะ เราก็เตรียมใส่เส้นหมี่ลงไปนะคะ เติมน้ำนิดนึงนะคะ กัน เส้นหมี่ติดกระทะค่ะ ปรุงรสนะคะ น้ำมัน <coughs> น้ำมันหอยประมาณ <coughs> ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยประมาณสองช้อน ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ฝาเขียว แล้วก็ น้ำตาลนิดนึงนะคะ ฉุนมากเลยค่ะตอนนี้ ผัดต่อนะคะ ใส่กระเฉดลงไปค่ะ เร่งไฟนิดนึงนะคะ ผัดเร็วๆนะคะ เราจะไม่ผัดกระเฉดนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผัดกระเฉดจะเหนียวนะคะ สุกแล้วปิดไฟเลยค่ะ
เป็นเด็กๆก็อยากกินแต่ว่ามันเผ็ด
อืม อืมทำไมหมูมันหายอ่ะ
อ๋อ มันอยู่ในท้องเจ้แล้วอ่ะ ไม่ใช่
มันรูในนี้ หนูใกล้หมดละจานเดียวอ่ะหนูกินแค่จานเดียวก็พอเดี๋ยวอ้วก
อืม
อืม